สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ The People Show ค่ะสำหรับเสาร์นี้นะคะ ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคมอยู่กับดิฉันโอยดา และก็คุณเป้พานุพงศ์ค่ะ
ครับเริ่มต้นรายการครับท่านผู้ชมฮะถ้าท่านผู้ชมเคยไปทำบุญแถวแถวลาดพร้าวอยู่บ่อยๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็น่าจะรู้จักบ้านลานเสียงธรรม บ้านลานเสียงธรรมเนี่ยคุณโอเขาเป็นสถานที่ทำบุญที่รวบรวมครูบาอาจารย์สายกรรมฐาน
ค่ะ
มาอยู่ที่นี่นะฮะหลายสิบรูปทุกเดือนเลยครับ และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละฮะที่ผมจะแจ้งให้ทุกท่านรับทราบกัน
อืม ค่ะ
ทางเจ้าของบ้านลานเสียงธรรมเนี่ยนะฮะพันเอกสมศักดิ์บำรุงศิลป์เจ้าของบ้าน ก็ได้เปิดพื้นที่ที่บ้านฮะ ทำเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุ ชื่อว่าโรงเรียนผู้สูงอายุศิลป์บำรุงศิลป์ ซึ่งก็เป็นชื่อของคุณแม่ของพันเอกสมศักดิ์เนี่ยแหละฮะ และที่สำคัญครับท่านผู้ชมฮะ โรงเรียนนี้เนี่ยจัดตั้งขึ้นมาเพื่อการกุศลผู้สูงอายุที่สนใจเรียนสามารถมาเรียนที่นี่ได้ฟรีเลยนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
ค่ะ
ส่วนรายละเอียดว่าเอ๊ะแล้วเขาเรียนอะไรอย่างไรกัน ใครบ้างมาเรียนได้
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวฟังเสียงรายละเอียดกันหน่อยนะฮะ
ค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
เชิญครับ
จริงๆแล้วนะคะหลักการเรียนการสอนของโรงเรียนผู้สูงอายุสินบำรุงศิลป์เนี่ยนะคะเราก็ใช้หลักธรรมชาติทั่วไปนะคะก็คือว่าความต้องการของผู้สูงอายุต้องการอะไรผู้สูงอายุนะคะเราจะเน้นอยู่สามประเด็นนะคะอันที่หนึ่งก็คือว่าเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพกายสุขภาพใจของผู้สูงอายุอันที่สองแน่นอนว่าทุกคนนะคะก็ต้องมีการเกิดมาก็ต้องตายเนาะทุกคนหลีกหนีไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้ทุกคนมีโอกาสได้ทำบุญเพราะฉะนั้นโรงเรียนของเราเราจะเน้นหลักๆเลยคือเน้นเรื่องของธรรมะนะคะและนอกจากนี้เราก็ยัง ให้ผู้สูงอายุน่ะทำจิตอาสาด้วยนะคะเราจะมีกิจกรรมจิตอาสาคือเราจะต้องเอาผู้สูงอายุไป ช่วยผู้สูงอายุหรือผู้ยากไร้ต่างๆนะคะซึ่งเราจะมีกิจกรรมทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะซึ่งผู้เข้าร่วม เรียนในหลักสูตรนี้ก็จะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมพวกนี้เข้าไปด้วยนะคะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือว่า ผู้สูงอายุนะคะที่ได้เรียนหลักสูตรนี้นะเรา ผู้สูงอายุบางบางกลุ่มบางคนเนี่ยอาจจะยังต้องการหารายได้เสริมอยู่นะคะใครที่ต้องการที่จะมีรายได้เสริมอย่างตอนนี้เราก็จะมีการสอนพวกภูมิปัญญาสมุนไพรหรือว่าปลูกผักเงี้ยเรามีตลาดให้เลยค่ะผู้สูงอายุมีสินค้าอะไรเราให้จำหน่าย
ค่ะก็โรงเรียนผู้สูงอายุสินบำรุงศิลป์นะคะ อยู่ที่ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ซอยนาคนิวาส
อืม
สี่สิบ สำหรับพี่ๆผู้สูงอายุนะคะ
ครับ
ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อไปได้ค่ะ ที่เสสมศักดิ์นะคะ โทรค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดแปดเก้า ศูนย์สี่หกสอง หรือเพจบ้านลานเสียงธรรมค่ะ
อืมก็เข้าไปใน Facebook ก็ได้
ค่ะ
นะฮะ บ้านลานเสียงธรรมก็เข้าไปสอบถามดูว่ารายละเอียดว่าเขาเรียนอะไรกันวันไหนเรียนวิชาอะไรบ้างเผื่อจะตรงกับความสนใจของท่าน
ใช่ ค่ะ